ทำนี่ก็ลำบากนิดหน่อยนะคะ ตอนนั้นมานะฝนก็ไม่ตกนะลมก็ไม่มีนะคะ พอตั้งกล้องแค่นั้นแหละค่ะ แสงก็บ่มี <laughs> แถมลมและฝนก็จะตกอีกโอ้ยอย่าให้เศษไหม มันก็มีอารมณ์บ้างนะเพื่อนๆเวลาทำคอนเทนต์เนี่ย พอบ่นปุ๊บหยุดปั๊บโอ้เจ๋งนี่หว่า <laughs> คุยกับลมรู้เรื่องเอามาอีกแล้ว หานี่แม่ โอ้ยปิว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 เอาแบบนี้ก็ได้อรรถรสดีเหมือนกันนะไปโอ้ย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 เลิกกันเลิกกันเลิกนะ แสงจะไม่ได้แล้วนะคะคือตอนมาก็ตอนนี้มันแค่สี่โมงแรงนะ อ่าแมงข้าวตอกนะคะโตเต็มวัยแล้วมันจะเป็นจะเอี้ยฮะฮะ นะคล้ายๆแมงกะเบอร์นะคะมันก็จะลอกคราบจากสีขาวๆนะคะสลัดขนอันสวยงามปุกปุยที่มีดราม่ากันเปลือกประเตอนะคะมันเป็นแมงกะเบอร์นะคะ เนี่ยพอออกไปแล้ว ออกไปแล้วมันก็เบาต้องย่องอย่างนี้ค่ะ ปิวไว้ไปตามสายลมเนี่ยแหละค่ะ เนี่ยเป็นปุกเป็นวาจะอี้นะคะ เดี๋ยวอันจะถ่ายภาพนิ่งก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยคุยมัน <laughs> ไม่ทำลายระบบนิเวศนะคะคือเปลือกประเตอแพะบ้านอันเนี่ยค่ะ พัดไปที่อื่นก่อนนะคะแรงลมนะคะก่อนที่อารมณ์จะเสียนะคะ เนี่ยค่ะวงจรชีวิตอ่ะน้องก็จะเป็นเนี่ยค่ะพอลอกคราบออกมาก็เป็นนี่ค่ะเป็นเห็นไหม อ่าแต่เอค่ะ ตรงนี้ค่ะก็จะเป็นผีเสื้อนะคะคล้ายผีเสื้อไม่ได้ฟันธงว่าเป็นผีเสื้อนะคะน้องก็คล้ายๆผีเสื้อนะเป็นแลบเป็นแลบเป็นแลบนะฮะ ไปทางใดดีวะเฮ้ย อ่าบินพะแลบพะแลบพะแลบไปแล้ว อ่าบนหัวอันนี้ก็จะมีกิ่งหนึ่งนะคะ ก็ถ้าไม่มาถ่ายตอนนี้นะคะน่าจะไม่เกินสองหรือสามวันมันก็จะไม่อยู่ให้เราเห็นนะคะจริงๆอันจะมาหลายวันแล้วค่ะโอ้ยมาตกนะคะ เนี่ย นะคะโอ้แม่แม่อ้อ เนี่ยค่ะทุกคน น้องก็จะเนี่ยค่ะเป็นคล้ายๆผีเสื้อนะคะ เนี่ยบินได้บินยับยับเงียบเงียบเป็นแมงกะเบอร์ยับยับเงียบเงียบเห็นไหม กลับมาอีกรอบนะคะ อันนี้ฝนแบบหนักมากๆนะคะ ยังอยู่นะคะ ไม่แปลกใจคือแมลงตัวน้อยเนี่ยค่ะ เขาทำไมถึงอยู่ใต้ใบไม้คะ เวลาเวลาจะลอกคราบนะคะก็จะมารวมกันเป็นกระจุกเนาะ เวลา อ่าเวลาเปิ้ลมาลอกคราบเนี่ยเปิ้ลก็จะอยู่ตัวไผตัวมันนะคะ หรือว่าอยู่เป็นกลุ่มเป็นก้อน แล้วก็เวลาลอกคราบก็จะมาอยู่รวมกันเนี่ยค่ะ บางตัวก็ไปแล้วนะคะเนี่ยค่ะ นี่คือคราบเปล่านะคะ เอา <laughs> คราบเปล่าๆนะคะ ไปแล้วนะคะ นี่ค่ะ บางตัวก็ยังอยู่ บางตัวก็ไปแล้วนะคะ นะคะ เนี่ย ไม่มีดำร่านะคะ อยู่ครบ อยู่ครบนะคะ เนี่ย นะคะ อ่า <laughs> อันที่แบบเขาแข็งแรงแล้วเขาก็บินได้นะคะ อันนี้เปียกฝนนะคะ พอโดนน้ำเขาก็จะชุ่มฉ่ำนะคะ อันถ่ายเมื่อกี้ไปรอบหนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็ฝนตกก็เลยกลับบ้านกลับบ้านแล้วก็มาใหม่นะคะ กลัวน้องจะไม่อยู่แล้วนะคะ เนี่ยอยู่ทั้งด้านหน้าด้านหลังอะ อ่าด้านหลังนี่ยัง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 ไม่ลอกคราบนะคะ ยังเป็นแมลงอยู่นะคะ เนี่ย ด้านหลังเนี่ย ยังยังยังมีเป็นตัวอยู่นะ ยังเป็นตัวอ่อนอยู่นะคะ ก็จะลอกคราบเป็นตัวนี้ค่ะ แต่ด้านเนี้ย ด้านนี้เป็นแบบนี้แล้วนะคะ ถ้าตัวไหนแบบปีกแข็งแรงแล้วอะไรเงี้ย เขาก็จะพร้อมจะโบยบินนะคะ อย่างเงี้ย ไปแล้ว เหลือแต่ความว่างเปล่า <laughs> ไอ้คราบของแมงข้าวตอกเนี่ยอันเก็บใส่ขวดโหลไว้อยู่นะคะ ไอ้ตอนซื้อๆโอ้ตายแล้ว จับน้องมา อันนี้ค่ะ ลักษณะของน้องนะคะ ก็เหมือนผีเสื้อนะคะ อันไม่ได้ฟันธงว่าเป็นผีเสื้อนะคะ คืออันบอกว่าลักษณะคล้ายๆผีเสื้ออ้าว เอามายืมหน่อยยืมหน่อยลูก อืมเขายืมหน่อย นี่ นะคะน้องก็จะเป็นตัวแบบเนี้ย ทุกคนเห็นไหม น้องก็จะเป็นผีเสื้อนะคะ กลับมาหน่อย อึ๊บ นี่ค่ะ ผีเสื้อบินได้นะคะ ทั้งกระโดดและบินนะคะ มีความสามารถเฉพาะตัวนะคะ อันนี้เขายังเยาว์วัยอยู่นะคะ คือปีกเขาไม่แข็งเขาจะอยู่แบบนี้ค่ะ ถ้าปีกแข็งแล้วนะคะ เดี๋ยวอันจะพาให้ดูนะคะ โน่นนะคะ โน่นค่ะ สังเกตไหมคะ เดินต้มเตี้ยมต้มเตี้ยมกันอยู่โน่นนะคะ อันนี้คือวงจรชีวิต แมลงข้าวตอกนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวอันจะกลับบ้านแล้วค่ะ พามาชมวงจรชีวิตแมงข้าวตอกนะคะ คือช่วงนี้ฝนตกเยอะมากๆนะคะ คือว่า เดี๋ยวถ้าน้องไปหมดแล้วเราจะไม่มีโอกาสได้เห็นนะคะ ก็คือเห็นอีกทีปีหน้าเลยนะคะ ค่ะ แมงข้าวตอกหรือเพี้ยไก่แจ้หรือเพี้ยหัวงอกนะคะ หรือว่าแมงนวลนะคะ มีหลากหลายชื่อนะ แล้วแต่ภูมิภาคที่เขาอยู่นะคะ ส่วนบ้านอันของแมงข้าวตอกนะคะ